ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคลิปนี้นะคะ ทางร้านจะพาคุณลูกค้าดูถาดขนมปังค่ะ เป็นถาดสแตนเลสนะคะ ทางร้านจะมีเป็นเพียงไซส์เดียวเท่านั้นคือไซส์ 18 คูณ 18 นิ้วค่ะ มีชั้นต้มชั้นนึ่ง ขอบอกว่าถาดในรูปแบบนี้จะไม่มีฝานะคะ ที่นิยมนำไปใช้งานกันคือเอาไปทำขนมปังอบไอน้ำนั่นเองค่ะ คือด้านล่างต้มน้ำนะคะ เพื่อให้ไอน้ำลอยขึ้นมาด้านบน เพื่อให้ขนมปังมีความนุ่มค่ะ ในการใช้งานก็คือเอาผ้าขาวบางรองนะคะ แล้วก็สามารถนึ่งโชว์แล้วก็ขายได้เลยนะคะ จะไม่มีฝานะคะ ย้ำอีกทีนึง จะมีชั้นต้มและชั้นนึ่งแบบนี้แยกซื้อได้ค่ะ เอาชั้นต้มอย่างเดียว เอาชั้นนึ่งอย่างเดียว หรือเอานึ่งหนึ่งต้มหนึ่งก็ได้นะคะ
เอาวางด้วยจ้ะ
หากซื้อเฉพาะถาดนะคะ ก็สามารถนำไปวางกับแก๊สได้เลยค่ะ ซึ่งลูกค้าต้องนำไปดัดแปลงตามความเหมาะสมนะคะ หรือจะรับเป็นชุดที่ทางร้านได้จัดขึ้นให้ ลองดูก่อนนะคะว่าถูกใจไหม ชุดนี้ก็คือพร้อมใช้งานเลยค่ะ มีชั้นต้มชั้นนึ่ง มีฐานแก๊สให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมชุดสาย สำหรับลูกค้าที่สนใจเฉพาะถาดนะคะ ถาดเราจะแยกขายเป็นชิ้นอยู่แล้วค่ะ คือจะเอาเฉพาะชั้นนึ่ง1ชิ้นนะคะ หรือจะเอาเฉพาะชั้นต้ม1ชิ้นนะคะ หรือนึ่ง1ต้ม1นะคะ หรือจะเอาชั้นต้ม1ชั้นนะคะ แล้วก็จะเอาชั้นนึ่งนะคะ ที่เป็นรูๆค่ะ จะซ้อนกัน2ชั้นก็ได้นะคะ ราคาก็จะคิดเป็นชั้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถเลือกซื้อได้เลยว่าจะใช้จำนวนกี่ชั้น หรือถาดนะคะ สามารถนำไปใช้งานอเนกประสงค์ได้เลยค่ะ นำไปใส่อาหารได้ทุกประเภทตามความเหมาะสมเลยนะคะ ถาดที่เป็นรูก็สามารถนำไปพักอาหารได้ค่ะ วัดขนาดให้ชมนะคะ หน่วยจะเป็นนิ้วนะคะ 18 คูณ 18 นิ้ว เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ ทางร้านจำหน่ายเป็นไซส์เดียวถ้วนนะคะ ซึ่งชั้นต้มนะคะ จะมีความสูงกว่าชั้นนึ่งนั่นเอง ถาดของเราเป็นถาดทำจากวัสดุสแตนเลสนะคะ ซึ่งสามารถนำไปใส่อาหารได้อเนกประสงค์เลยค่ะ ถาดที่เป็นรูก็สามารถนำไปพักอาหารได้นะคะ ของทอดหรือว่าจะเป็นการคั่วเกาลัดนะคะ เอาไปพักอาหารได้เลย ขนาดเท่ากันค่ะ กว้าง 18 นิ้ว ยาว 18 นิ้ว เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
เอาความสูงหน่อย
ในส่วนของความสูงชั้นต้มนะคะ สูงรวมปากอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่งค่ะ สำหรับชั้นนึ่ง สูงรวมปากอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ ต่างกันเล็กน้อยนะคะ ดีไซน์เขาจะมี pattern นะคะที่วางกันแล้วจะเข้าล็อกพอดีค่ะ มีหูจับซ้ายขวาให้เรียบร้อย สำหรับลูกค้าที่ต้องการชุดพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็มีฐานแก๊ส เป็นขนาดที่มีความกว้างเหมาะที่จะวางกับถาดนะคะ ลองดูเป็นชุดนี้ค่ะ เผื่อว่าถูกใจนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดเตา KB5 ค่ะ จะเป็นแรงดันสูงไฟแรงนะคะ และขาตั้งแก๊สจะมีความกว้างเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของถาดพอดีค่ะ เตา KB51 แล้วก็ขาตั้ง 1 เป็นรุ่นที่มีบังลมนะคะ ขาตั้งเป็นขาตั้งเหล็กชุบสีนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีถาด 1 ใบนะคะ ถาดด้านล่างเป็นถาดเอาไว้ต้มน้ำค่ะ แล้วก็ถาดด้านบนจะเป็นถาดที่เอาไว้นึ่งขนมปังโชว์นั่นเองนะคะ ย้ำอีกทีถาดของเราไม่มีฝานะคะ ซึ่งขนมปังอบไอน้ำก็จะเป็นการนึ่งโชว์ค่ะ ต้มน้ำด้านล่างเพื่อให้ไอน้ำจากด้านล่างนะคะลอยขึ้นมาด้านบนนะคะทำให้ขนมปังที่อยู่ด้านบนมีความนุ่มนั่นเองค่ะ ในการปกขนมปังนะคะ หรือว่ารองถาดก็คือใช้แค่ผ้าขาวบางเท่านั้นนะคะ แล้วในชุดนี้นะคะก็จะได้ชุดสายสำหรับต่อเข้ากับถังแก๊สนะคะ ก็จะเป็นสายแต่เป็นสายรุ่นหนานะคะ สายรุ่นหนา 1 เส้นความยาว 1 เมตรครึ่งค่ะ แล้วก็จะมีกิ๊บรัดสายแก๊ส 2 ตัว หัวปรับแรงดันสูงนะคะ 1 ตัวค่ะ แบรนด์ของ SCG รุ่นเกลียวทองเหลืองนะคะ สินค้ามีมาตรฐานมอก.ค่ะ ตัวนี้คุณลูกค้าก็คือมั่นใจในความปลอดภัยได้เลยนะคะ ชุดเตา ถาดนึ่ง ชุดสายพ่วงพร้อมแล้วค่ะ ต่อไปรายการต่อไปที่อยู่ในชุดนะคะ ที่ทางร้านจัดให้นะคะ ลูกค้าก็จะได้รับเป็นผ้าขาวบางนั่นเองค่ะ ผ้าขาวบางที่ใช้ในการปกขนมปังนะคะ แล้วก็ในการรองนึ่งค่ะ ในชุดนี้ทางร้านให้ไป 4 แพ็คนะคะ ครบแล้วค่ะสำหรับถาดนึ่งขนมปังอบไอน้ำพร้อมชุดเตาและชุดสายพร้อมใช้งานนะคะ ถ้าถูกใจในรูปแบบนี้คือพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ ไปต่อเข้ากับถังแก๊สนะคะ แล้วก็ใช้งานได้เลย หรือถูกใจตัวไหนในคลิปนะคะ สามารถแคปภาพไว้แล้วขอซื้อแยกเป็นบางรายการได้เลยค่ะ มีแยกจำหน่ายหรือจะรับเป็นชุดแบบนี้ ทางร้านก็ยินดีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเช่นกันค่ะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ติดเรื่องค่าจัดส่งนะคะ หรือคุณลูกค้าที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะ สะดวกเดินทางมารับของเองที่หน้าร้านได้เลยค่ะ จะได้ไม่เสียค่าส่งหน้าร้านของเราอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดบริการ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ทางร้านจะจำหน่ายเป็นเครื่องครัวสแตนเลสค่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยวมีถาดสแตนเลสต่างๆ แล้วก็เตาขนมนะคะ ชอบตัวไหนแคปภาพไว้แล้วทักแชทได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นถาดซีฟู้ดค่ะ ถาดซีฟู้ดเรามีให้เลือก 3 ขนาดนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด 14 คูณ 22 ค่ะ ถาดซีฟู้ดสแตนเลส มีรูระบายน้ำด้วยนะคะ เอาไว้โชว์อาหาร มีหูจับซ้ายขวาสวยงามค่ะ ถาดสแตนเลสเขาจะเป็นทรง slope นะคะ ก็คือหน้าจะเตี้ยด้านหลังจะสูงค่ะ ต่อไปจะเป็นถาดรุ่นนี้ค่ะ ถาดรุ่นนี้ทางร้านเรียกว่าถาดขอบเสมอนะคะ จะไม่มีรูนะคะ สามารถใส่อาหารที่เป็นของเหลวได้ค่ะ ใส่อาหารได้อเนกประสงค์เลยนะคะ ใส่แกงโชว์ข้าวราดแกงหรือร้านหมูกระทะก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะ ตัวนี้เรียกว่าถาดขอบเสมอนะคะ แล้วต่อไปตัวนี้เป็นหม้อกาแฟโบราณค่ะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อยกชุดนะคะ ทางร้านจะมีการสอนให้ฟรีด้วยค่ะ เข้าไปเรียนในกลุ่มปิดได้เลยนะคะ ให้เรียน1 account ค่ะ เรียนฟรีสำหรับสูตรชงกาแฟโบราณนะคะ เป็นสูตรของทางร้านเอง เพียงซื้อชุดหม้อกาแฟโบราณซื้อยกชุดนะคะ เรียนฟรีได้เลยสอนให้ฟรีค่ะ แล้วก็จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะคะ เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวสแตนเลสปลอดสารตะกั่วค่ะ